คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมในบางช่วงบางตอน เนื่องจากมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศ เพราะฉะนั้นผู้ฟังควรมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป อย่าลืมอ่านคำเตือนก่อนฟังนิยายทุกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ ต่อกันตอนที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ชื่อตอนคือ ความฝันของฮัสซัน สองเดือนกว่าผ่านไป ตั้งแต่เกิดเรื่องมากมายก่อนหน้านั้น ตอนนี้ทุกอย่างก็สงบและกลับเป็นปกติ ถึงแม้ว่าการจับกุมอาบียังไม่บรรลุเป้าหมาย แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็เหมือนเป็นการเนรเทศให้ไปอยู่นอกเมืองเสียก่อน โซฟียานั้นถูกจับกลับมาได้ ก็ปิดปากเงียบไม่ยอมให้การใดๆ แต่เรื่องของการไต่สวนความก็ให้มันเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย ไลลาที่คนดูแลรับใช้และสามีสรรหาสมุนไพรบำรุงเรื่องการส่งเสริมการตั้งครรภ์หลายชนิดมาให้กิน ทุกวันก็กินมาได้ปกติ แต่พอเช้านี้ คนร่างบางนั่งสะอื้นตั้งแต่เช้าตรู่จนสามีตกใจ ไลลาเป็นอะไรครับ คุณบังคับผม ผมไม่รักคุณแล้ว ได้ฟังอย่างนั้นฮัสซันก็ตกใจ รีบเข้าไปกอดภรรยาทันที ที่รัก ฉันบังคับอะไรหรือ อย่าร้องไห้ บอกฉันสิ ก็คุณบังคับผมกินยาบำรุง ผมเหม็น พูดแล้วก็ป้องปาก แล้ววิ่งไปทางห้องน้ำ ฮัสซันก็รีบวิ่งตาม เสียงไลลาอาเจียนออกมา โธ่ไลลา หากว่ามันเหม็นขนาดนี้ต่อไปก็ไม่ต้องกินแล้ว พูดไปก็ทำสีหน้าไม่ดีด้วยความเป็นห่วง ไลลาอาเจียนออกมามีแต่น้ำ เพราะเวลาเช้าตรู่ยังไม่ได้กินอะไรเข้าไป ฮัสซันก็ลูบหลังให้ตลอด พร้อมกับหาน้ำมาให้บ้วนปาก เขารู้สึกสงสารไลลาที่จำใจต้องกินยา ที่มันมีกลิ่นแรงจนอาเจียนขนาดนี้ อาเจียนเสร็จก็พากันกลับมาจากห้องน้ำ ไปนั่งที่เตียง สามีหาผ้าเช็ดปากเช็ดหน้าให้ ให้หมอมาตรวจดีไหม นายอาจจะไม่สบาย ไม่เอา ให้ตรวจเถอะ ฉันเป็นห่วง แล้วเรื่องยา ต่อไปไม่ต้องกิน ไม่มีก็คือไม่มี บอกแล้วว่าสิบแปดปีนับจากนี้ ฉันจะจัดการทุกอย่างเอง คุณไม่รักผม หืม ทำไมคิดแบบนั้น ฉันรักนาย รักมากๆเลยรู้ไหม หืม ทั้งกอดทั้งปลอบก็ยังไม่ก็ยังงอแงไม่ยอมหาย ฮัสซันเร่งตามหมอหลวง เกรงว่าภรรยาจะไม่สบาย หมอหลวงก็เข้ามาตรวจอาการของคนที่นั่งหน้าซีดเซียวเหมือนคนป่วย นอกจากอาการอาเจียนก็มีมึนเวียนศีรษะ ตาลายไม่สบายตัว ช่วงนี้รู้สึกเจ็บตึงเอ่อ ตรงหน้าอกหรือไม่ ถามคำถามก็เกรงใจท่านฮัสซันที่เฝ้าไม่ห่าง เหตุใดหมอหลวงถึงถามเช่นนั้น ก็รู้สึกร้อนๆ ตึงๆเล็กน้อยครับ ไลลาตอบ ตรวจดูเบื้องต้นแล้ว อืม หมอหลวงทำท่าคิดหนักเหมือนลำบากใจที่จะอธิบายอะไรบางอย่าง มีอะไรหรือเปล่า รีบบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ ฮัสซันกล่าว จากการตรวจร่างกายเบื้องต้น คุณไลลาน่าจะกำลังตั้งครรภ์ครับ ได้ฟังอย่างนั้นทุกคนก็นิ่งอึ้งไปชั่วขณะ ต- ตั้งครรภ์เหรอครับ ไลลายกมือขึ้นลูบที่พุงของตัวเองทันที ฮัสซันก็นิ่งค้างกว่าจะตั้งสติได้ ไลลา ได้ยินไหม เจ้าทารามาแล้ว ได้ยินหรือเปล่า นายกำลังตั้งท้อง เขาจับแขนเล็กเขย่าเบาๆอย่างลืมตัว ดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ ไลลายิ้มแบบไม่เต็มที่นัก นี่คือเรื่องจริง หรือความฝัน อาจจะไม่ใช่แค่เจ้าทารานะครับ หมอหลวงกล่าวต่อ หมายความว่าเช่นไร ในนั้นมีเสียงหัวใจมากกว่าหนึ่งดวง จริงเหรอ เหมือนว่าคุณไลลาจะตั้งครรภ์แฝดนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสามคน หา ครรภ์แฝดนั้นเป็นครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูง พ่อแม่ของทั้งไลลาและฮัสซันต่างยินดี ชีคท่านอื่นก็เตรียมทยอยมาแสดงความยินดีกันทั่วหน้า แต่สิ่งที่ประสบพบเจอสำหรับฮัสซันในยามนี้ก็คือ อาการแพ้ท้องและอารมณ์อ่อนไหว วันนี้ฉันมีงาน เสร็จแล้วจะรีบกลับ นายอย่าออกไปเที่ยวเล่นที่ไหนนะ เดินให้ระวัง แล้วก็ทานอาหารให้ตรงเวลาด้วย ฮัสซันกล่าว ไม่ให้ไป แขนเล็กที่กอดแขนสามี ทันทีที่จะลุกขึ้นจากเตียงนอน ไลลา ฉันก็ไม่ได้อยากไป แต่ภาระหน้าที่ของบ้านเมืองนั้นสำคัญ ก็ถ้าคุณไปทำงาน ผมจะได้กลิ่นคุณจากที่ไหนเล่า หืม ว่าด้วยเรื่องของการแพ้ท้อง แต่ละคนอาการก็จะแตกต่างกันไป บางก็แปลกประหลาดจนอธิบายไม่ได้ และตอนนี้ดูเหมือนว่าภรรยาจะมีอาการแพ้ท้องแปลกๆเสียแล้ว ผมชอบ ชอบกลิ่นของคุณ มันทำให้ผมผ่อนคลาย ไม่คลื่นไส้ รู้สึกมีความสุข ไลลากล่าว ถ้าอย่างนั้นฉันจะถอดเสื้อเอาไว้ อืม ผมอยากกอดคุณตลอดด้วย ได้ฟังแล้วฮัสซันก็ยิ้ม ก็จะรีบกลับมากอด ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ แล้วผมก็ชอบ ผมอยากเล่นกับ ไลลาพูดไปก็อายปาก สิ่งที่ไลลาอยากเล่นด้วยนั้น สายตานั้นทอดมองต่ำ ฮัสซันทำสีหน้าไม่ถูก อันนี้ขอไว้ได้ไหม กลางคืนจะให้เล่นทั้งคืน แต่ว่ากลางวันอดใจไว้หน่อยเถิด อืม ผมอยากเล่นอะไรนุ่มๆอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวจะหาลูกบอลนิ่มๆมาให้ จับเล่นฆ่าเวลาไปก่อนนะ ก็ได้ รีบทำงานแล้วรีบกลับมานะ ภรรยาทำหน้าอ้อน สามีก็ก้มลงจูบเบาๆที่หน้าผาก แล้วจึงออกไปทำงาน ซึ่งก่อนออกไปข้างนอกทุกเช้า เจ้าทารา ทาริน และทานลัก ก็ทำให้ผู้เป็นแม่ล้วงเล่น ล้วงเข้าไปเล่นกับไข่งูเหลือมในทุกๆเช้า มันนิ่ม หอมด้วย ผมชอบ เหตุผลที่ฟังไม่น่าจะขึ้นเท่าไหร่ แต่ฮัสซันก็ขัดไม่ได้อยู่ดี ตอนที่ยี่สิบห้า คำทำนายของโหรแปลกหน้า ที่มารายันตะวันออก โหรจากต่างเมืองเดินทางมาถึงที่นี่ กับข่าวที่ล่ำลือว่าเป็นผู้วิเศษทำนายโชคชะตาและอนาคตได้แม่นยำราวตาเห็น ฮัสซันที่พาภรรยาท้องสี่เดือน ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สวนดอกไม้ ท้องที่เริ่มโตก็เห็นได้อย่างชัดเจน สามีคอยประคองไม่ห่าง ไม่ว่าจะทำการสิ่งใด ต้องการอะไร เขาก็หามาให้ไม่มีขัด คุณ ลูกของเราจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณอยากได้แบบไหน ไลลานั่งเอนกายซบอกกว้างที่อยู่ม้านั่งตัวใหญ่กลางสวน หากเป็นชายทั้งหมดก็ดี หญิงทั้งหมดอาจจะลำบากเรื่องการแต่งตั้งผู้สืบราชสืบทอดราชบัลลังก์ แต่ถ้าหากหญิงและชายมาพร้อมกันก็ดี ฮัสซันกล่าว ครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะได้เห็นหน้าพวกเขาแล้ว ลูกๆของเรา ฮัสซันโน้มกายลงมาจูบที่ปากเล็กด้วยความรัก มือของเขาลูบเบาๆที่ท้องกลมๆนั่น ไม่ว่าในนี้จะมีชีคน้อย หรือว่าเจ้าหญิงแห่งมารายัน ฉันก็จะรักทั้งหมด เพราะว่าเป็นลูกของเราที่เกิดจากความรักและความตั้งใจของฉันกับนาย ภรรยายิ้มหวาน นั่งเล่นกันอยู่พักใหญ่ก็พากันเตรียมกลับเข้าที่พัก พลันก็เห็นคนแปลกหน้าที่เลื่องลือว่าเป็นโหรจากต่างเมือง ไลลาเหลือบสายตาไปเห็นก็อยากจะดูดวง เพื่อจะได้ทำสิ่งต่างๆเสริมชะตาของลูกในครรภ์ ทั้งที่ฮัสซันก็ไม่อยากให้ดูกับคนแปลกหน้าเท่าใดนัก ลางร้าย บุตรในครรภ์ทั้งสามจักเป็นปฏิบัติปฏิปักษ์กันเอง และแย่งชิงราชบัลลังก์จนมาลายันล่มสลาย โหรแปลกหน้านั้นกล่าว บังอาจ กล้าดียังไงมาพูดกับบุตรของฉันแบบนั้น ได้ฟังแบบนั้นฮัสซันก็เดือดดาลเป็นอย่างมาก จริงเหรอครับ ไลลาที่เป็นคนท้องย่อมจิตใจอ่อนไหวอยู่เป็นทุนเดิม ฮัสซันไล่โหรปากอกุศลนั้นออกจากเมืองไปแล้ว แต่ความรู้สึกไม่ดีกลับก่อเกิดในใจของไลลา สามีปลอบอย่างไรก็ไม่หายทุกข์ อย่าเชื่อเรื่องไร้สาระนั้นเลย จิตใจและความคิดลูกของเราย่อมเกิดจากการเลี้ยงดูของเรา ฉันจะเลี้ยงให้พวกเขาเป็นเด็กที่ดี อย่าได้กังวลไปเลยไลลา แต่เขาบอกว่าการตั้งครรภ์แฝดสามอย่างนี้ย่อมเป็นเรื่องแปลกประหลาด ถ้าหากเป็นเช่นนั้น ผมไม่อยากให้มารายันจะต้องล่มสลาย พูดไปพร้อมกับอาการปากสั่นน้ำตาคลอด้วยความอ่อนไหว ฉันไม่มีวันทำร้ายพวกเขา และห้ามนายคิดเป็นอันขาด ผมไม่ได้คิดจะทำร้ายพวกเขา แต่ว่าผมควรจะเลือก ระหว่างลูกกับตำแหน่งชายา พูดเรื่องอะไร ฮัสซันแปลกใจและตกใจ ผมจะสละตำแหน่ง ไลลา ฮัสซันพูดเสียงดัง วันนี้ผมเหนื่อยแล้ว ผมจะต้องไปนอนแล้วครับ มันพรุ่งนี้ ผมจะไปแจ้งที่ประชุม ไลลา อย่าคิดแบบนี้ ตอนนี้เรามีทายาทตามที่เราต้องการแล้ว นั่นคือสวรรค์อวยพรให้เราได้อยู่ในตำแหน่งต่อไป เราควรทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองที่ดี ดูแลราษฎรใต้ปกครองให้อยู่อย่างเป็นสุขไม่ใช่หรือ และถ้าจะให้มีผู้สืบทอดต่อจากรุ่นเรา ก็ควรจะเป็นลูกที่ถูกปลูกฝังอบรมอย่างดีจากเราไม่ใช่หรือ ฮัสซันพยายามอธิบาย แต่เขาบอกว่าลูกๆจะแย่งชิง ก็ให้มันถึงเวลานั้นเสียก่อน อย่าได้ตีตนไปก่อนไข้ หากน้องสละตำแหน่ง คนที่ขึ้นปกครอง ใช่ ก็คือบุตรของโมรีนา จะยิ่งสมฐานะในตำแหน่ง หากว่าจะรักษาแผ่นดินมารายัน ผมก็จะยอม ไลลากล่าว ฮัสซันหมดคำจะพูด สองสองสามีภรรยาต่างนอนคิดหนักอยู่ข้างกัน หากเรื่องนี้แพร่งพรายไปให้เสนาบดีและขุนนางได้รู้ ก็ต้องย่อมมากดดันคนท้องอย่างไลลาเป็นแน่ ฮัสซันก็กัดกลุ้มใจเป็นอย่างมาก เช้าวันใหม่ ฮัสซันไปที่ประชุมใหญ่ ว่าด้วยเรื่องความลับ ว่าด้วยเรื่องของความลับมันไม่มีในโลก เรื่องใดอยากให้เงียบ เรื่องนั้นย่อมแพร่งพรายกระจายกว้าง เรื่องนี้ท่านมีความเห็นเช่นไรท่านฮัสซัน ฉันจะยังไม่มีความเห็น จนกว่าจะจับโหรแปลกหน้านั้นกลับมา แล้วรีดเอาความลับให้หมดว่ามีใครจ้างวานให้สินบนมาหรือไม่ ท่านหมายความว่า เพราะว่าคนร้ายที่ยังจับไม่ได้อยู่นอกเมือง หากว่าสิ่งที่ฮัสซันเดานั้นถูก ชีคอาบีจะต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เป็นแน่ พอประชุมเสร็จ ฮัสซันก็รีบกลับที่พักทันที และพบว่าภรรยาสุดที่รักหนีไปแล้ว ตอนที่ยี่สิบหก นาบีไลลา ภรรยาหนีไปซ่อนตัวที่ใดก็ไม่รู้ ฮัสซันเศร้าใจเป็นอย่างยิ่ง เขาพยายามตามหาคนท้องที่หนีไปที่อื่น เพียงเพื่ออยากปกป้องลูกและมารายัน ทำไมถึงไม่ฟังฉันก่อน ไลลา นายอยู่ที่ไหน ทำไมถึงเชื่อคนง่ายอย่างนี้ ทำไมถึงไม่เชื่อสามีอย่างฉัน พูดไปก็กำหมัดแน่น มือกำจอกสุราไว้อีกข้าง แววตาที่แดงแดงก่ำด้วยความเจ็บปวดทรมานหัวใจ บัดนี้มารายันระส่ำระสาย ร่วมเดือนแล้วที่ท่านประมุขต่างไปจากเดิมด้วยว่าตามหาภรรยาไม่พบ เสนาบดีชั้นสูงฝ่ายดียังคงเป็นหลักในการดำเนินกิจการบ้านเมือง แต่ฝ่ายที่มุ่งร้าย เพราะเป็นคนเดิมของชีคอาบี ได้ทีก็เหยียบย่ำซ้ำเติม ให้ร้ายว่าท่านประมุขอ่อนแอ เหมือนเป็นการเริ่มก่อตั้งกลุ่มกบฏเล็กๆขึ้นมา นาบีไลลา นายคือผีเสื้อ ที่บินหนีได้ตลอดเวลาเลยใช่ไหม ฮัสซันกล่าวแบบนั้น จนใจจะตามหา เขาทำเขาทำตัวแปลกไป การงานไม่ค่อยได้ดังเก่า ถึงแม้จะยังรับผิดชอบ แต่ก็ได้ไม่เต็มที่ เพราะจิตใจที่เหมือนคนไร้วิญญาณ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาปลอบใจ ก็ไม่เป็นการทำให้ฮัสซันรู้สึกดีขึ้นได้เลย โมรีนาท้องแก่ ใกล้จะคลอด เพราะย่างเข้าเดือนที่เก้า ก็มีเหล่าเสนาบดีบางกลุ่มไปป้อยอ หมายอำนาจของเด็กน้อยในครรภ์ ว่าอาจจะได้ขึ้นตำแหน่งในไม่ช้านี้ ฟังจากคำทำนายของโหรแปลกหน้า และเรื่องของพฤติกรรมท่านผู้ปกครองสูงสุด ที่เอาแต่ร่ำสุราอย่างคนหมดอาลัยตายอยาก ฮัสซันเรียกช่างสักมาที่เขตปกครองของตน ให้เขาให้ช่างฝีมือดี สักรูปผีเสื้อที่เอวด้านซ้าย ตรงแผลเป็นที่เคยถูกแทงเมื่อคราวก่อน เพราะนาบีก็คือผีเสื้อ มีอะไรที่จะดึงดูดนายกลับมาหาฉันล่ะไลลา เป็นผีเสื้อเป็นผีเสื้ออีกตัว หรือว่าเป็นดอกไม้ ต้องการสิ่งใด บอกฉันสิ เขาพูดเหมือนคนเลื่อนลอย นอกจากเขาให้สักรูปผีเสื้อตัวใหญ่สามเท่า ใหญ่เท่าสามนิ้วมือที่แผลเป็นตรงเอวด้านซ้ายแล้ว ก็ยังสักดอกไม้ดอกเล็กๆไว้ใกล้ๆกันอีกด้วย โมลีนาจวนจะคลอด กลุ่มลักลอบช่วยเหลืออริราชศัตรูก็เริ่มปฏิบัติการให้ชีคอาบีกลับเข้าวังหลวง เพื่อดูภรรยาและเข้ามาเพื่อทวงอำนาจ แผนการร้ายเห็นทีจะได้ผล ไหนจะทำให้ฮัสซันอ่อนแอลงได้ ไหนจะทำให้ไลลาสละตำแหน่ง แถมหนีหายไร้ร่องรอย บัดนี้กลุ่มกบฏเล็กๆที่จะช่วยเหลือผู้ร้าย เตรียมพร้อมที่จะยึดอำนาจของประมุขคนใหม่อย่างฮัสซัน เขาปกครองยังไม่ถึงขวบปีด้วยซ้ำ กลางที่ประชุม เริ่มมีการเสนอถึงเรื่องข้อบกพร่องของฮัสซันจากฝั่งตรงข้าตรงข้าม ให้เห็นว่าการปกครองช่วงนี้มีความอ่อนแอ ท่านประมุขยังปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ดี ท่านประมุขยังคงปฏิบัติหน้าที่ได้ดี ไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง เสนาบดีฝ่ายดีก็ปกป้องอย่างเต็มที่ แต่คนที่เป็นกลางไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ก็เริ่มเอนเอียงไปทางฝั่งตรงข้าม ด้วยว่าหลักฐานที่ว่าฮัสซันเอาแต่ร่ำสุราก็ประจักษ์แก่สายตาของเหล่าขุนนางทั้งหลาย ไม่บกพร่องงั้นหรือ วันนี้ท่านก็ไม่ได้เข้าประชุมด้วยซ้ำไป มีคนแย้งขึ้นมาแบบนั้น ถ้าอย่างนั้นจงลงมติโดยใช้เหตุผลที่สมควร เรื่องการสืบต่อตำแหน่งของท่านฮัสซันว่าควรจะมีการพิจารณาหรือไม่ เสนาบดีฝั่งตรงข้ามก็เริ่มหาสินบนมาจ่าย หากแม้นผู้ใดที่พอจะดึงไปได้ ก็จะจ่ายให้อย่างงาม อำนาจก็จะกลับมาในเร็ววัน ท่านเสนาบดีราวัยเรียกประชุมผู้ที่ไว้ใจได้เป็นการด่วน ด้านไลลา ในที่ประชุมกับผู้เป็นพ่อและคนที่ไว้ใจได้จำนวนหนึ่ง คุณแม่ท้องกลมนั่งอยู่หัวโต๊ะ ดี แสดงออกมาให้หมดว่าใครอยู่ฝ่ายไหน ตอนนี้ชีคอาบีย้อนกลับมาติดกับดักของเราแล้ว ผมก็จะได้จัดการไปพร้อมกันกับพวกของเขาที่คิดกบฏ บังอาจนัก กล้าดีอย่างไรส่งโหรมาใส่ร้ายลูกของผม ไลลามีแววตามุ่งมั่นไม่กลัวใคร คนท้องกลมจากที่เคยเก่งกล้าสามารถ บัดนี้มีครรภ์ จะด้วยลูกในท้องพาเป็นหรือด้วยนิสัยเดิมแต่ต้น ไลลาจะปกป้องฮัสซันและมาลายันตะวันออกเอง ช่วยดูแลสามีผมให้ดี ข้าวน้ำอาหารอย่าให้ขาด จนกว่าผมจะกลับไป พรุ่งนี้ปฏิบัติการปราบกบฏ ที่โรงพยาบาลตอนโมรีนาคลอดจะเริ่มขึ้นยามสาย ผมจะให้โอกาสชีคอาบีได้ยลโฉมลูกของเขา แค่เพียงธูปหมดดอก